สวยจังเลย
มีบันไดด้วยนะครับ
ขึ้นตรงนี้
แสบแสบไอ้นี่กาว
ไม่เอียง
มันก็นอนแบบ พี่ก็นอนตรงนี้ไง พอนาดีก็ถึงว่าเหยียบกันอยู่มันหกนอนเนาะ แต่เขาทำดีมากเลยนะอันนี้แข็งไหมนี่แข็งมาก ได้อยู่ มาตรฐาน
อุ้ยนึกว่าบ้าน หรือเบื้องฟ้า พี่บอยก็จะแต่งหน้าตรงนี้นะครับ
เอาแนวมาเอาสื่อกองมาใส่หัว
ไฟแบบบ้านเลยเจ้านี่ ระบบไฟ สวยมากนะครับอันนี้ห้องแต่งตัวของพี่บอย คือจังบ้านเลย
มันก็ไม่ได้จำเป็นหลายอย่างเพราะว่าของเราก็พวกเครื่องสำอางเองเราใส่ไม่หนีว่า
แม่
เห็ดขีดก่อนอะไรสดบ้าง
บอกอาเฮ็ดคลิป
สิ
เอาลงก่อนอาแสบจมูก
เป็นสาว
มันยังไม่ได้อันกินมันเลยเฮ้ย
เปิดไป แบบ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องพระ
เดี๋ยวมันก็จะเป็น
ปาด สวยจังเลย
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข2
ห้องละ3เมตรนะครับ 3 คูณ 2คือความกว้างของตู้เนี่ยมัน 2.5 เมตรนะครับมาตรฐานของรถนะครับแต่ว่าความยาวเนี่ยจะเป็นรถ ขนาดกลางนะฮะไม่ใช่รถบรรทุกใหญ่แต่เป็นรถขนาดกลางเราก็คิดว่า มันน่าจะกระทัดรัดพอดีแล้วก็ใช้งานได้ เหมาะกับการใช้งานนะฮะนี่ก็จะเป็นห้องพระนะครับ ห้องพระ เราก็จะเอาขึ้นบนตู้เลยนะฮะ จะเก็บไว้แบบถาวรเลยพระนะครับก็จะติดแบบเพื่อให้แบบบ่ขยับเขยื้อนนะครับก็จะเอาไว้บนตู้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นห้องพระแล้วก็ครูนะครับเวลาเราไหว้พระเราก็จะไหว้ตรงนี้ก็ไม่ต้องกางเต็นท์อีกนะครับผมเพราะจริงๆแล้ว ครูบาอาจารย์เนี่ยหิ้งพระเนี่ยมันเป็นอะไรที่หวงแหนมากนะบางครั้งที่ผมกางเต็นท์อยู่ข้างล่างเนี่ยบางคนเพิ่นก็เพิ่งเมาแน่เพิ่ง บางคนเพิ่นก็อาจจะบ่รู้เนาะเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ ถึงมานั่งมาเหียงเลยจริงๆนะครับพอมีรถแบบนี้แล้วเราก็จะได้สบายใจนะฮะ ก็จะเป็นที่เก็บแบบเอกสารสำคัญด้วยนะครับข้างล่างก็เป็นที่เก็บของนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดู ครับ ครับพื้นตรงนี้เป็นพื้นรถที่มากับรถเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบสามารถเก็บของได้นะครับก็เก็บเอกสารสำคัญเก็บใบสัญญาเก็บอะไรต่างๆได้ ครับผม นะครับ เป็นแค่ตู้ครับแต่ผมพี่บอยจะ หาโต๊ะมาวางอยู่น่าจะกล้าผมจะไปซื้อโต๊ะ สำเร็จรูปมาก อันนี้ก็จะเป็น ตู้นะครับตู้ที่ใส่น้ำ เอาที่เปิดก็ได้ อ๋อ กดแล้วเด้ง นี่ก็จะใส่พระนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพระพุทธรูป นะครับด้านล่างก็จะเป็น ครูบาอาจารย์นะครับพ่อแก่พระพิฆเนศ นี่นะครับ ครับอันนี้ทำแม่แตนมากเลยแล้วนั่งแล้วนอนอยู่ในห้องนี้นะครับ ทำแม่แตนมาก มันก็จะมีบันไดขึ้นไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ด้านข้างก็เป็น ด้านหลัง ก็เป็น ไม่ใช่ ทีนี้มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องแต่งตัว นี่มองมาจากด้านล่างก็จะเป็นประตูแบบนี้นะครับ ปึ๊บ